มาพี่น้อง สิพากินเซิ้มหน่อไม้มื้อเนี่ยค่ะ วิธีทำหน่อไม้เซิ้มนี่บ่ยากเด้อค่ะพี่น้อง หน่อไม้เซิ้มหรืออุหน่อไม้บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เอาน้ำใบยะนางต้มเดือดๆ <coughs> เฮาตัดใบหน่อไม้เด้อค่ะ หน่อไม้เฮาสิเฮ็ดตามใดก็ได้ เฮาตัดให้มันนั่นแล้ว เฮาก็ต้มจักประมาณ 30 นาทีนะคะ ต้มใส่ใบยะนางค่ะพี่น้อง ต้มแซ่บๆ เลยค่ะ ต้มอ่อนเอเล่แล้วค่ะ กินกับหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับปลาร้าบอง กินกับแจ่ว กินกับแจ่วหัวโปก น้ำพริกหนุ่ม โอ้ย เข้ากันหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันเนี้ย เว้าพื้นแล้วน่ะ หรือกินกับส้มมะกอ เดี๋ยวตำส้มมะกอให้พี่น้องกินก่อน ตำลาวนี่แหละเนาะค่ะเนาะ กินกับหน่อไม้เซิ้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ โลดค่ะ มา เดี๋ยวปลาร้าเฮาก็แซ่บเด้อค่ะ น้ำปลาร้าเฮาเฮ็ดเองค่ะ มีขายเบิด น้ำปลาร้าก็มีค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ เลยค่ะพี่น้อง ตำลาวนี่บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเปรี้ยวเค็มไปเลยค่ะ ก็บ่ต้องเค็มปานใดดอก แต่ว่ารสจัดนะคะ แซ่บๆ เลยค่ะ บ่ต้องใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง มันคอแห้ง เฮากินผงชูรสบ่ค่อยได้เนาะ จ้า นี่เอาแล้วๆ มา กดใส่จาน เตรียมผักเลยค่ะ กินกับเซิ้มหน่อไม้แซ่บๆ ซะ ฮ้อนๆ โอ้ย แฮงแดดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แฮงแซ่บเด้อ แนวเนี้ยกินต้องกินยามแดดฮ้อนๆ น่ะจ้ะพี่น้อง กินกับเซิ้มหน่อไม้นี่ มาๆ พี่น้องมา อยากให้กินแซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บๆ ผู้ใดเห็นบ่ โอ้ย มา ทั้งมะเขือคืน ใส่ฮอดมะเขือคืนพู้นเด้อพี่น้อง มา มากินนำกันนี่มาค่ะ มาแซ่บๆ เลยพี่น้องมา ต้วยเอา ต้วยเอาโลด หน่อไม้เซิ้มพร้อม ลาวเข้าไป หน่อไม้เซิ้มฮ้อนๆ น่ะค่ะพี่น้อง อย่าขาด โอ้ย มันเข้ากันแท้เด้อค่ะ สีกหน่อไม้คั่วกินกับส้มมะกอลาวเฮานี่ กินแล้วก็ กินเบิดแล้วก็อย่าถิ่มเด้อน้ำน่ะค่ะ น้ำส้มตำนะ เอาได้ฮอดข้าวเหนียวจิ้มได้พู้นน่ะค่ะ หน่อไม้เซิ้มฮ้อนๆ น่ะ ตักมาโลด อย่าว่าบ่กินกับแซ่บหลาย แล้วก็อย่าเอาน้ำถิ่มเด้อพี่น้อง น้ำส้มตำนี่ มันมีประโยชน์หยังวะติพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปซดเด้อ มันสิแสบท้อง จั่งเฮานี่เฮาซดน้ำส้มตำบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวจิ้มลวดๆ เสียดายสมัยซุมื้อบ่ได้กินปลาร้าดิบ กินปลาร้าต้มสุก คันแม่นปลาร้าดิบฉีกตอนแล้ว ฉีกตอนข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะโลดล่ะค่ะ